วันนี้จะชวนไปทำความรู้จักชุมชนที่มีความสมบูรณ์อย่างมากในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะ เวลาเราพูดถึงจะนะแฟงเชื่อว่าหลายคนที่ติดตาม ThaiPBS เราก็จะนึกถึง แฮชแท็ก เซฟจะนะใช่ไหมคะ แฮชแท็กนี้เกิดขึ้นจากการต่อสู้ครั้งใหญ่เพื่อที่จะรักษาท้องทะเลของชาวบ้านและท้องทะเลของเราทุกคน ต่อสู้กับอะไรโครงการพัฒนาขนาดใหญ่อย่างนิคมอุตสาหกรรมจะนะที่รัฐบาลบอกยั่งยืนแต่คนในพื้นที่บอกอาจจะไม่ใช่นะคะตอนนี้โครงการนี้อยู่ในขั้นตอนการจัดทำการศึกษาผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์เราจะเรียกกันย่อๆว่า เอส อี เอ แต่ใครจะรู้คะในแง่ของทรัพยากรธรรมชาติและวิถีชีวิตของคนในชุมชนจะนะเขามีฐานเศรษฐกิจที่สำคัญมาจากความสมบูรณ์ของทรัพยากรและท้องทะเล เรื่องนี้น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะดังนั้นวันนี้แฟงจะชวนคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านค่ะดูบรรยากาศของการปลดส็อกแส็กนะคะอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ท้องทะเลและชายฝั่ง วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่นอกเหนือจากทำอาชีพพึ่งพิงท้องทะเลจะทำข้อมูลวิจัยไทยบ้านด้วยนะคะสำรวจนิเวศและทรัพยากรท้องถิ่นซึ่งเป็นหนึ่งในฐานข้อมูลที่นำมาสู่การที่จะคุยถึงข้อเสนอในเชิงยุทธศาสตร์กับการจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาวันนี้มีตัวแทนนักรบผ้าถุงนะคะหญิงแกร่งในพื้นที่ค่ะมาคุยกับเราหลายท่านสองท่านเป็นตัวแทนที่จะพูดคุยกับแฟงวันนี้นะคะท่านแรกค่ะคุณซาบิเดาะชายหัดนะคะหรือว่านิรอชะอีกหนึ่งท่านคุณจันทิมาชัยบุตรดีหรือว่านิเนาะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
และสวัสดีมะทั้งสองท่านฝั่งนู้นด้วยนะคะ ที่เห็นกำลังทำอยู่ก็คืออาชีพ
ปลดส็อกแส็กค่ะ
ปลดส็อกแส็ก ส็อกแส็กเป็นภาษาใต้
ใช่ค่ะ
ลองแหล่งใต้ให้ฟังได้ไหมคะ
อ่าส็อกแส็กถ้าบ้านเราก็เหมือนว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆ
อืม
ค่ะ
ค่ะสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ติดมากับอวน
ที่เต็มกับอวนปู
สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ว่าถ้าให้กล้องแพนเข้าไปคุณผู้ชมจะเห็นมันก็คือจะมีพวกเปลือกหอยใช่ไหมคะนี้เศษปะการังเล็กๆน้อยๆเวลาติดอวนมาแบบนี้คือใช้ไม่ได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันใช้ไม่ได้เราต้องถ้าเราจะเอาอวนไปตั้งอีกเราต้องแกะออกให้หมดก่อนค่ะ
ค่ะ อืม หนึ่งวันนี้ทำได้สักกี่อวน
อืมก็เหมือนกับว่าบางครั้งก็แล้วแต่ว่าเขาจะติดเยอะหรือติดมาก
ค่ะ
แต่คือคือ พูดง่ายๆเขาจะคนในชุมชนนะคะจะมีงานงานทำได้เลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อันหนึ่งเราไม่ต้องออกไปนอกบ้าน
อ่า
เราก็ได้ทำกับครอบครัวของเราแล้วก็เหมือนกับว่าคนเปราะบางเราก็ได้ได้มีอาชีพที่ได้ทำ
ค่ะ ค่ะค่ะนี่เนาะคะจริงๆในพื้นที่เนี่ยที่จะนะฐานทรัพยากรก็คือท้องทะเลแปลว่าคนส่วนใหญ่ทำอาชีพประมงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแน่นอนเลยที่จะนะคือที่ปากบางและก็บ่อชนเนี่ยเราทำอาชีพประมงกันเป็นประมงพื้นบ้านค่ะ
ค่ะ ค่ะประมงมันมันสำคัญยังไงกับคนที่ปากบางคนที่บ่อโชนมันมันคือหัวใจมันคือชีวิต
มัน ประมงก็คือมันเป็นหม้อข้าวหม้อแกงของพี่น้อง ชาวประมงพื้นบ้านเลยค่ะ พูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นหม้อข้าวหม้อแกงที่เขาใช้อาศัยมาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นร้อยๆปีมาแล้ว
อืมอืมค่ะ ซึ่งเวลาออกประมงก็จะมีเศษอะไรที่แฟงเล่าเมื่อสักครู่ติดอวนมา ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีอาชีพปลดส็อกแส็กอย่างที่นิรชาเล่าเมื่อสักครู่นี้ มันเป็นเหมือนอาชีพต่อเนื่องใช่ไหมคะ มันขาดจากกันไม่ได้
ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับว่าอ่าเวลาประมงเวลาเข้าๆเขามาแกะแล้วก็จะมีอาชีพต่อเนื่องก็คือเหมือนกับว่าพอแกะเสร็จก็จะมีการสออวนจ้าง
ค่ะ อ่า
มีการสาวอวนจ้าง มีการทำอวนอีก
ค่ะ
ก็คืออาชีพหนึ่งอาชีพ แต่เราสามารถขยายอาชีพไปอีกหลายๆอาชีพค่ะ
รายได้เท่าไหร่นี่เนาะรู้ไหมคะทำครั้งหนึ่งรายได้เท่าไหร่
การปลดส็อกแส็กเนี่ยมันกิโลนึงห้าบาท ก็แล้วแต่ว่ามันมันติดมาเยอะหรือเปล่า คือคิดหมดเลยค่ะจะเป็นพลาสติกจะเป็นใบไม้จะเป็น ลูกมะพร้าวลอยมาขวดอะไรก็แล้วแต่คือ
ขวดยาง
หมายหมายถึงนับกิโลจากสิ่งที่ปลดออกมาใช่ไหมคะ
นับกิโลหมดเลย ใช่ใช่ค่ะ
กิโลเท่าไหร่นะคะ
กิโลละห้าบาทค่ะ
ห้าบาท
เพราะฉะนั้นรายรายได้ของพี่น้องที่เปราะบางเนี่ยค่ะ ก็วันหนึ่งก็ตกก็ประมาณก็ร้อยสองสามร้อยไปอะค่ะ บางคนก็ไปถึงห้าร้อยเจ็ดร้อยก็มี
ค่ะ โอ้ขั้นต่ำร้อยสองร้อย
ร้อยสองร้อย
สามร้อยก็เกินค่าแรงขั้นต่ำแล้วเกือบจะเกินใช่ค่ะ
ใช่ห้าร้อยเขาก็ได้กันนะคะ
ค่ะค่ะ เห็นบอกว่าในพื้นที่จริงๆมีครอบครัวหรือว่ามีครัวเรือนที่ทำอาชีพปลดส็อกแส็กประมาณ สองร้อย กว่าครัวเรือน แต่ใน สองร้อย กว่าครัวเรือนเนี่ยมีประมาณสัก สิบห้า ครัวเรือนที่เป็นกลุ่มเปราะบางทำอาชีพนี้ และอาชีพปลดส็อกแส็กมันมันสำคัญกับกลุ่มนี้จริงๆใช่ไหมคะ สิบห้า ครัวเรือนอยากให้นิโรชาเล่าให้ฟัง
ค่ะก็เหมือนกับว่ากลุ่มเปราะบางถ้าเข้าไปอยู่ข้างนอกค่ะเขาก็จะเป็นเหมือนกับว่าจะเป็นอ่าเขาทำงานอื่นไม่ได้ แต่ถ้ามีงานแบบนี้เขาจะมาซ้ำได้เหมือนกับว่าคนที่เขาไม่มีต้นทุน
ค่ะ
เขาไม่มีอวนหรือบางคนก็เป็นหญิงม่าย
อืม ค่ะ
คนชราก็คือคนบดสกสักมันจะสามารถทำได้ทุก ทุกวัยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่ามันก็สามารถจะทำได้ได้ทุกวัย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
ค่ะ
อุปกรณ์ของเขาก็แค่ถุงมือ
อืม
อันเดียวคู่เดียวค่ะ
ออกจากบ้านไปถุงมือคู่หนึ่งได้เงินแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่เนาะตั้งแต่นี้เนาะเกิดมาจนถึงวันนี้อาชีพนี้มันมันไม่เคยหายไปจากชุมชนเลยใช่ไหม
ไม่เคยหายเลยค่ะ แล้วก็สร้างรายได้แบบ พี่น้องเปราะบางที่ที่ทำให้เขาเนี่ยความเป็นอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี
อืมโหตรงนี้สำคัญอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี
อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี เพราะว่าถ้าหากว่ากลุ่มกลุ่มคนเหล่านี้ได้ออกไปข้างนอกใช้ชีวิตข้างนอก
ค่ะ
รับรองว่าเขา เขาคงจะทำงานอะไรไม่ได้ เพราะว่าเป็นผู้สูงอายุ
อ๋อ
ผู้ที่ทำอะไรไม่ได้เนี่ยเขาก็มานั่งแบบนี้ค่ะมาท่านก็ก็ได้รายได้ก็ได้แล้ว
ค่ะ ได้ละ ร้อยสองร้อยบางทีห้าร้อยหกร้อยไป
แล้วแถมเจ้าของเรือก็ให้อาหารมาด้วยไม่ใช่แค่
อ๋อก็เป็นกับข้าว
มันกับข้าวค่ะใช่เพราะเราเรามีแบบว่าคล้ายๆว่าเราเกื้อกูลกัน
ค่ะ อืมอืม
เราเราช่วยเหลือกัน
ค่ะค่ะจริงๆที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังเล่าจากอาชีพปลดส็อกแส็กเพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลายท่านที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไม่เคยไปที่จะนะอาจจะไม่ค่อยรู้จักอาชีพนี้มากนักนะคะแต่อย่างไรวันนี้อาชีพปลดส็อกแส็กเป็นหนึ่งในอาชีพที่ยืนยันถึงความสมบูรณ์ของทะเลจะนะ ทีนี้ต้องขออนุญาตให้นี้ทั้งสองท่านอยู่ตรงนี้ แต่อยากจะชวนคุณผู้ชมถามคุณผู้ชมว่าถ้าวันนี้เรานึกถึงพื้นที่ทะเลจะนะ คุณผู้ชมคิดถึงอะไรกันบ้าง อยากให้คุณผู้ชมได้ร่วมแสดงความคิดเห็นกับรายการของเรานะคะ ลองสแกน คิว อาร์ Code ที่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งทีมงานจะขึ้นมาให้ เราจัดเวทีฟังเสียงประเทศไทยในพื้นที่หลายพื้นที่รวมถึงที่จะนะจังหวัดสงขลาลงไปทำงานร่วมกับชุมชนนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้เรามีสำรวจผ่านทางออนไลน์แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นเอาตัวอย่างมาให้ชมเป็นน้ำจิ้มนะคะ ว่าเวลาพูดถึงทะเลจะนะ คุณผู้ชมที่ร่วมกิจกรรมเข้ามาก่อนหน้านี้คิดถึงอะไรบ้าง ระหว่างรอความเห็นจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ หลายท่านก่อนหน้านี้เวลาพูดถึงทะเลจะนะ ก็คิดถึงส็อกแส็กมีนะคะ เป็นตัวใหญ่แปลว่าหลายคนคิดตรงกัน บางคนบอกว่าคิดถึงหาดสกอม เขาบอกโคตรสวยจะนะชุมชนต่อสู้คำใหญ่มากเลยบอกมีทะเลสวยมีธรรมชาติ แต่แม้มีท่อก๊าซด้วย อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ท่อก๊าซเนี่ยนะคะ เป็นภัยคุกคามในพื้นที่อย่างหนึ่งหรือเปล่า มีปลาทูสดอ่าอันนี้น่าสนใจและคำนี้เชื่อว่าครอบคลุมค่ะ สมบูรณ์มาก สมบูรณ์มาก อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่บอกถึงทะเลจะนะนะคะแฟงเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ได้มีโอกาสชมถ่ายทอดสดเรือเกยหาดที่ ThaiPBS เราถ่าย หรือว่าได้ติดตามรายงานของนักข่าวพลเมือง คงจะพอได้เห็นภาพจะนะบ้าง และก่อนหน้านี้มีคุณผู้ชมทางบ้านหลายท่านได้มีโอกาสไปเยือนที่จะนะไปชมนิทรรศการของนินิกะกะมะมะที่นั่นนะคะทำให้หลายคนสะท้อนว่าวันนี้หวงแหนมาก ลองฟังเสียงบางส่วนที่สะท้อนผ่านรายการของเราค่ะ
มาหลายมุมนะ ตั้งแต่เรื่องข้าวดอกลายอ่า ทำทะเลคือกินง่ายๆ อย่างพวกเราเราก็ชอบกินง่ายๆนะ กุ้งย่างน้ำจิ้ม ปลาปูเนี่ย ก็คือเป็นอาหารถูกปากเราอยู่แล้วนะ เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วในวิถีชีวิตปกติในชาวบ้านพวกนี้เขาใช้เทียนกิ่งจริงจัง คือเราเรียนแค่ในหนังสือไง แต่ว่านี่เราเห็นเขาเอามาตำแล้วมาพอกนิ้ว
เหมือนจุดประกายจากสิ่งที่มีอยู่ในในชุมชนทำให้เป็นการสื่อสารแล้วก็ รับรู้ทั้งทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่าเลยแต่กลับกลายมาเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็นำเสนอในนิทรรศการเพื่อให้คนรุ่นหลังได้อนุรักษ์ต่อไปค่ะ
ก็รู้สึกว่าเปิดหูเปิดตาคนนอกอย่างหนูมากเลย แล้วรู้สึกว่าสนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็คิดว่าหลังจบนิทรรศการนี้ก็จะไปลงพื้นที่ชุมชนดูให้ใกล้ชิดมากกว่านี้ขึ้นค่ะ
รู้สึกว่าเออเราต้องจังหวัดสงสงขลาค่ะมีแหล่งชาวประมงที่น่าสนใจน่าอนุรักษ์เอาไว้ค่ะแล้วก็จริงๆควรส่งเสริมพอดีบ้านอยู่เกาะสมุยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆสมุยกับที่เนี่ยแทบไม่ได้ต่างกันเลยแต่ว่าทะเลที่นี่ยังได้รับการพัฒนาได้มากกว่านี้ค่ะ
ถ้ามีโอกาสอยากให้คุณผู้ชมได้ไปเยือนสักครั้งหนึ่งนะคะ